สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย มาในวันนี้ผมจะมาบอกถึงเรื่องของคู่รักที่เกิดในแต่ละวันที่มารักกัน เป็นศาสตร์แห่งการแมทชิ่ง เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสมการความรักที่ลงตัว นะครับว่าความรักของคุณนั้นจะไปได้ดีขนาดไหนจะรุ่งหรือจะร่วง ในครั้งนี้เป็นความรักของท่านที่เกิดในวันพฤหัสรักกับวันอังคาร ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายวันพฤหัสผู้หญิงวันอังคาร หรือผู้ชายวันอังคารผู้หญิงวันพฤหัส ดวงของท่านทั้งคู่นั้นเมื่ออยู่ใกล้กันจะมีความแตกต่าง แต่ถ้าว่าท่านสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแนวความคิดใช้ชีวิตเพื่อให้มันลงตัวได้ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคอยส่งเสริมคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มีทุกข์ก็คอยผลัดกันปลอบ ผลัดกันให้กำลังใจนะครับ ก็จะผ่านก็จะสามารถที่จะเป็นคู่รักที่ไปกันได้ดีคู่หนึ่งนะครับ แต่มันจะมีบางครั้งนะครับที่จะทำให้คู่รักคู่นี้ลงกันได้ยาก นั่นหมายความว่าไปเจอวันพฤหัสกับวันอังคารที่สุดโต่ง หมายความว่าไปเจอวันพฤหัสที่เจ้าระเบียบสุดโต่ง และไปเจอวันอังคารที่แม่งไม่มีระเบียบสุดโต่งนะครับ สองวันนี้ถ้ามาเจอกันเมื่อไหร่แล้ว มักจะเป็นคู่รักที่ทำให้แต่ละคนมีความทุกข์ใจและมีบาดแผลอยู่ในจิตใจอยู่เสมอ คือคนวันพฤหัสมันก็มีความสุดโต่งในแง่ของความเป็นระเบียบ คนวันอังคารมันก็มีความสุดโต่งในแง่ของด้านลบคือความไม่เป็นระเบียบ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าได้โคจรมาเจอกันแล้ว มักจะสร้างปัญหาให้ซึ่งกันและกัน ผมซินแสหมิงนะครับ เอ่อ เก็บสถิติมาเยอะแยะมากมายสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสกับวันอังคาร ถ้าคุณมีความพอดีแล้วก็ไม่เอานิสัยเสียของตัวเองออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นมากเกินไปพยายามปรับตัวเองนิดหน่อย ความรักของคุณจะไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณสุดโต่งจริงๆอย่างที่ผมบอกคือพฤหัสสุดโต่งเลยกับอังคารสุดโต่งเลย จะไปไม่รอดสักคู่นะครับ ชัวร์กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ